วัสดีครับ พบกับผมแจ็ค MONEY BETTER นะครับ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่อง อยากกด ATM บ่อยๆ ทำแค่นี้เองเหรอ <coughs> นะครับ ก็หลายๆคนคงจะงงแล้วว่า เอ้ย โม้ปะเนี่ย กดตัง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 อะไรเงี้ย ไม่ได้โม้นะครับ ทุกคนที่ผม coaching นะครับ กดตังเองหมดแล้ว นะครับ ถึงคนที่ผมไม่ได้โค้ชเขาก็ถ้าเขาทำตามผมนะ ก็กดตังแล้วอ่ะ อย่างน้อยๆก็ไม่เสียตังอ่ะ ถ้าทำตามผมนะ คือ EMA 75 เนี่ย ช่วยคุณได้เยอะ ไม่ต้องโดนดอดาวใช่ไหม ใช่ไหม ถ้าคุณทำตาม MONEY BETTER System คุณได้แล้ว ถึงไม่ได้ตังค์ถึงไม่ได้กด ATM คุณก็ไม่เสียเงินต้นคุณไง โอเคไหม เนี่ย MONEY BETTER System ปกป้องคุณแล้วนะ นะครับ อ่ะ แล้วคราวนี้เนี่ย ผมก็จะมา deep detail ให้ว่าถ้าคุณอยากกดเงินแบบ MONEY BETTER แบบสมาชิก MONEY BETTER กดเงินแล้วคุณเอาไปทำอะไรก็ได้ ลาออกจากอาชีพคุณเลย หรือเอาไปจ่าย fixed cost หรือเอาไปอะไรอ่ะ พาภรรยาไปเที่ยวนี่ <laughs> ซื้อของให้ภรรยา ซื้อกระเป๋าสวยๆ เครื่องสำอางสวยๆ ชุดสวยๆ รองเท้าสวยๆ ให้ภรรยา โอเคไหม เนี่ย มันเป็น passion ของผมเลยนะเนี่ย <laughs> นะ เนี่ยครับ คุณเอาไปทำอะไรก็ได้อะถ้าคุณเป็นพนักงานประจำ ถ้าคุณกด ATM มากกว่าเงินเดือนคุณแล้วอะคุณจะทำยังไง เนี่ย มันเป็น solution ของคุณ ถูกไหม ถ้าคุณเป็น self-employed นะครับ เนี่ยแหละ จะเป็นลู่ทางอีกลู่ทางหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิต และสามารถนำเงินที่กดจาก ATM เนี่ย มาจ่าย fixed cost ให้ลูกน้องคุณ ถ้าคุณไม่อยากเลิก ไม่เป็นไร คุณรักในอาชีพคุณไม่เป็นไร เอาตัวเนี้ยครับ มาจ่าย fixed cost มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าลูกน้อง ค่าเช่าที่ เนี่ยทำได้นะครับ แล้วคุณที่อยากเป็นมีอิสรภาพทางการเงินก็ทำได้ ทำได้เลย คุณจะกดตอนแรกก็แค่หลักร้อย ทำไปเรื่อยๆ กดหลักพัน ทำซ้ำอีกรอบ กดหลักหมื่น ทำซ้ำอีกรอบ กดหลักแสน ทำซ้ำอีกรอบ กดหลักล้าน <coughs> ทำซ้ำ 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 กด infinity อ่ะ โอเคไหม ทำซ้ำครั้งแรก ปีหนึ่งกดครั้งหนึ่ง ทำซ้ำครั้งที่สอง quarter หนึ่งกดครั้งหนึ่ง ทำครั้งที่สาม เดือนหนึ่งกดครั้งหนึ่ง ทำครั้งที่สี่ สัปดาห์หนึ่งกดครั้งหนึ่ง ทำครั้งที่ห้า วันหนึ่งกด ครั้งหนึ่ง ทำครั้งที่หก กดเงินเป็นรายนาทีอ่ะ โอเคไหมอยากได้ไหมแบบเนี้ย อยากได้ไหม อยากได้หรือฉันต้องได้ คำถาม คุณอยากได้ผลลัพธ์แบบนี้ หรือคุณต้องได้ผลลัพธ์แบบนี้ อยากหรือต้อง ต้องใช่ไหม ฉันต้องได้แบบนี้ ฉันต้องได้ชีวิตแบบนี้ ใช่ไหมอ่ะ คนเราอะครับ ชีวิตคนเรามันก็มีแค่นี้คือ เกิดมาก็ค้นหา สร้าง ใช้ ถูกไหม ตั้งแต่เกิดมาจนถึงช่วงที่จะสอบ จะทำงาน ก่อนนั้นนะคือ คุณก็ต้องค้นหาตัวเองไงว่า คุณอยากเป็นอะไร อยากทำอะไร อยากเป็นอาชีพอะไร เสร็จปุ๊บ เรียนจบมาก็ไปทำ ใช่ไหม ไปทำงาน ไปทำอาชีพ ในสิ่งที่คุณฝัน แล้วก็สร้าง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  สร้าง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 ชีวิตคุณขึ้นมา บางคนอยากเป็นหมอ บางคนอยากเป็นทนาย บางคนอยากเป็น engineer วิศวกรหล่อๆแบบผม <laughs> กินเกรียนแบบผม อยากเป็นอะไรอีกอะอยากเป็นพยาบาล อยากเป็นเจ้าของกิจการ อยากเป็นทำธุรกิจส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ พอคุณค้นหาเสร็จแล้วใช่ไหม คุณก็มาสร้าง เสร็จปุ๊บ <coughs> พอคุณสร้างสำเร็จ คุณก็จะได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณอยากใช้อะ ถูกไหม แต่คำถามคือ ใน3ช่วงนี้ คุณอยากใช้ตัวไหนมากที่สุดอะ ค้นหา สร้าง ใช้อะ อยากใช้อันไหนมากที่สุด ค้นหา สร้าง ใช้อะ ใช้ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยแหละคือ ขั้นตอน ที่จะทำให้คุณได้ใช้ชีวิต แบบ นานๆ ใช้ชีวิตไปเลยอ่ะ เกษียณไปเลย ไปใช้ชีวิตที่คุณอยากใช้ ไม่ใช่ใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณต้องใช้อ่ะ ไปทำในสิ่งที่คุณอยากทำอ่ะ ไม่ต้องไปทำในสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะ โอเคไหม เนี่ยแหละผมจะมาอธิบายให้ฟัง เนาะโอเค งั้นเริ่มเลย ก็เนี่ยครับ <coughs> ขั้นตอนเนาะก็คือ วงแรกวงสีฟ้าก่อน นะครับ grow grow คุณก็ต้องสร้างแหละว่าเนี่ย ตั้งเลยเป้าหมายชีวิตของคุณอะ คืออะไรอะ อยากได้อะไรอะ อยากได้อะไร นะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ คุณตั้งโจทย์นี้ ถ้าพรุ่งนี้ คุณตาย เหลือเวลาอีก24ชั่วโมงโดยคุณมีเงินไม่จำกัดเลยนะ คุณจะทำอะไร เอาให้แม่งร้องไห้เลยนะ เขียนเขียนเขียนไปเนี่ยเอาให้แม่งร้องไห้เลย เนี่ย คือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของคุณ เสร็จปุ๊บ reality คือ คุณก็ต้องมาดูว่า ปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันทำให้มันไปถึงเป้าหมาย โกของคุณเนี่ย แค่ไหนอะ มันทำให้มันถึงเป้าหมายไหม หรือว่าแม่งกูทำยิ่งทำแม่งเป้าหมายกูแม่งยิ่งห่างไปเรื่อย เนี่ย คุณต้องเช็ค เสร็จปุ๊บ คุณต้องหา option หา solution แล้วว่าแม่งเอ้ย เราต้องทำอะไรเพิ่มเติมมาก หรือมันมีวิธีการไหนบ้างที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายของเราเร็วขึ้น เมื่อบวกกับอาชีพหรืองานปัจจุบันของเรา ถูกปะใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บก็มาวางแผนไง โอเค งั้นฉันจะทำแบบนี้ 1 2 3 4 5 เมื่อวางแผนเสร็จแล้ว เราก็วิวแผนถูกไหม อันนี้วางแผนเสร็จแล้วเนี่ย ฉันจะทำตามแผนแบบเนี้ย เราก็ทำไง ก็ดู ก็ทำตามแผน ทำตามแผน ทำตามแผนที่เรากำหนดไว้ โฟกัสเลยนะ เนี่ย ฉันจะทำวิธีการเนี่ย ฉันจะทำอาชีพนี้ ฉันจะทำอาชีพนี้ เพื่อฉันจะเสาะหาอาชีพนี้ เพื่อมาทำให้ฉันได้โกของฉันไง ให้ได้โกที่เร็วขึ้น เมื่อทำแล้วเราก็มาเช็ค มาติดตามแหละว่า เอ้ย เออว่ะ พอทำแบบนี้เนี่ย มันเป็นไปตามไหม มันใกล้ไหม มันใกล้แผนไหม แล้วเราก็ ถ้ามันยังไม่ใกล้ เราก็ action ใหม่ไง เอ๊ะ งั้นต้องเอาแบบนี้ ต้องเพิ่มแบบนี้ เพิ่มแบบนี้เข้าไป แล้วเราก็วางแผนใหม่ <coughs> วางแผนใหม่ แล้วก็ทำใหม่ เช็คใหม่ action ใหม่ ก็เหมือนกับระบบ MONEY BETTER คือคุณก็อะไรอ่ะ คุณก็ต้องมีแผน มีการเข้า เทคนิคการเข้า เทคนิคการออก Take Profit เท่านี้ Stop Loss เท่านี้ Risk Reward Ratio เท่านี้ โอเค มาดูระบบนี้ อ๋อ เออ มันก็ได้นะ Win rate เพิ่มมาจาก 50 50 เป็น 55% งั้นลองวิธีนี้ดูสิ เข้าแบบนี้ ออกแบบนี้ Win rate เป็นไงบ้าง อ๋อ เพิ่มขึ้นเป็น 60 โอเค งั้นเราให้ direction เป็นใช้ตัวนี้ บอก direction แล้วเข้าด้วยตัวนี้ indicator ตัวนี้ ออกด้วย indicator ตัวนี้ เฮ้ย win rate มันขึ้น 65 คุณก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมันกลายเป็น MONEY BETTER System ที่วงเล็บว่าเป็นของคุณน่ะ ที่มันฟิตกับคุณน่ะ พอได้แล้วใช่ไหม คุณได้ระบบเทรดของคุณมาแล้ว คุณก็นี่ไง คุณก็ได้ละ มันก็จะทำไปให้ถึงโกของคุณไง คุณก็จะกดเงินจากตู้ ATM แบบสบายๆ กดซ้ำๆ กดเรื่อยๆ กดจนเซ็งอ่ะ โอเคไหมอ่ะ เนี่ยแหละ method ในการ สร้างวิธีการกดเงินจากตู้ ATM แบบ Money Better นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงเข้าใจเนาะ แต่นี่คือของผมที่อธิบายนะครับ ก็แคปไว้ได้นะ แล้วคุณก็ไปฟังซ้ำที่ผมพูดไปนั่นแหละ แล้วก็มาซูม zoom in zoom out <laughs> zoom in zoom out ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเห็นไหมทำไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆทำซ้ำไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมแกน y ก็เป็น money ใช่ไหม แกน x เป็น time เนี่ย เมื่อคุณทำซ้ำครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 เนี่ย เงินของคุณในการกด ATM ก็กดขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เนาะ ก็ประมาณนี้ สุดท้ายคุณก็จะได้ เนี่ยครับ ระบบเทรดที่เหมาะสมกับตัวคุณเอง พอได้ระบบเทรดที่เหมาะสมกับตัวคุณเองแล้วทำไง คุณก็มีอิสรภาพทางการเงิน คุณก็จะได้ไปใช้ชีวิตในสิ่งที่คุณอยากใช้ไง หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์จาก Money Better สวัสดีครับ